สวัสดีครับ วันนี้ช่องคลิกธรรมก็จะได้ทำการเล่าเรื่องจากหนังสือชุด กฎแห่งกรรมของทอเลียงพิบูลนะครับ โดยหนังสือชุดนี้ก็คือ ได้ทำการ เผยแพร่ออกอากาศทางสถานีวิทยุ ศูนย์หนึ่ง ภาคพิเศษกองบินยุทธการนะครับ เพื่อหาทุนสร้างโรงเรียน ครับ แล้วก็สร้างวัดนะครับ โดยที่คุณแม่ของผมก็ได้ทำการบริจาคเงินนะครับ คือแม่ก็จะเก็บตังค์แล้วก็บริจาคเงินนะครับ เพื่อทำบุญนะครับ แล้วทางสถานีวิทยุเนี่ยก็จะได้ส่ง หนังสือที่อยู่ในสต็อกเนี่ย มาให้นะครับ ก็คือ ในสมัยที่ผมเริ่มจำความได้นี่ก็จำได้ว่ามีหนังสือส่งมาที่บ้านเรื่อยๆนะครับ ทีละเล่มนะครับ แล้วก็ คุณแม่ก็ได้ อ่านทุกเล่มนะครับ เป็นหนังสือที่แม่รักมาก แล้วก็ เป็นหนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนานะครับ โดยเล่มนี้ก็คือเป็นเล่มที่ พิมพ์ ตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยนะครับ ก็เก่าแก่ไปตามอายุแล้วนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยครับ มีหลายเล่มนะครับ อันนี้ก็จะ คุณแม่ก็เขียนไว้นะครับว่า เล่มนี้ได้รับมาวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เนื่องจากแม่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ คุณแม่ก็เรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาญี่ปุ่นเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็คือเอามา ให้ดูนี่เป็นเล่มที่ห้านะครับ นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็ คนในสมัยก่อนเนี่ย เขาเชื่อในเรื่องของบุญและบาป แล้วก็ประพฤติดีทั้งทางกายวาจาใจนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เลย ได้รับความสนใจมากนะครับ หนังสือชุดกฎแห่งกรรมของคุณทอเลียงพิบูลนี่ก็เป็น เอ่อ เล่มในตำนานเลยครับ เพราะเป็นเล่มเก่าแก่นะครับ ก็จะได้ทำการเล่าเรื่องจากหนังสือกฎแห่งกรรม ต่อไปนะครับ อย่างอันนี้ก็คือเล่มนี้ได้รับเมื่อ แปด กันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ การที่จะได้รับ หนังสือฉบับพิมพ์ครั้งที่หนึ่งหรือสองหรือว่าสามนี่ก็คือแล้วแต่ว่าทางสถานีวิทยุ ศูนย์หนึ่งภาคพิเศษกองบินยุทธการจะส่งมาครับ แต่แม่ก็ได้รับทีละเล่มจนครบทุกเล่มนะครับ เราทำบุญไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็เล่มนี้คุณแม่ก็ เขียนไว้เป็นภาษาของคนสมัยนั้นนะครับ ค่อยๆกวีหนังสือจะขาด คำว่ากวีก็หมายถึงว่าดูแลรักษาทนุถนอมไม่ให้หนังสือเสียหายนะครับ ครับ อันนี้ก็อย่างเล่มนี้ก็คือ ทำบุญสมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับ วัดหงส์ตำบลหันสัง อำเภอบางปะหันอยุธยาก็เลย ได้มาได้มานะครับ ก็คือทำบุญกับสถานีวิทยุไปเรื่อยๆนะครับ เป็นหนังสือที่คุณแม่รักมากนะครับ หนังสือชุดกฎแห่งกรรม ก็จะได้เริ่มเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ จากหนังสือชุดนี้ ของคุณทอเลียงพิบูลซึ่งมี คำขวัญประจำชุดหนังสือก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เป็นหนังสือที่ มีชื่อเสียงในหมู่คนไทยมากในสมัยนั้นนะครับ สวัสดีครับ เยธัมมา ก็คือ ทำอันใดเกิดแต่เหตุ ก็คือ กฎแห่งกรรมนั่นเองนะครับ ก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วที่เป็นสโลแกนของ หนังสือชุดนี้นะครับ ก็ขอยกความดีที่ได้จากการเผยแพร่หนังสือชุดนี้ ซึ่งคุณแม่ได้เป็นคนหามาให้อ่านตั้งแต่ผม อายุได้สองสามขวบเองนะครับ ก็ ก็ได้เห็นหนังสือเขามาส่งทุกเป็นประจำนะครับ ทีละเล่มทีละเล่ม แล้วก็ได้อ่านมานะครับ ขอยกความดีเล่มนี้และกุศลที่ได้จากการเผยแพร่หนังสือชุดกฎแห่งกรรมนี้แก่คุณแม่ของผมนะครับ แล้วก็ หน้าตาของคุณทอเลียงพิบูลผู้ ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็เคยบวชเป็นพระมาก่อนแบบนี้นะครับ ครับ ครับ แล้วก็รูปต่อไปนี้ก็เป็นรูปน่าจะเป็นรูปตอนที่คุณทอเลียงพิบูลเขียนหนังสือนะครับ ก็นั่งอยู่บนโต๊ะทำงาน แต่งตัวในยุคของสมัยนั้นนะครับ เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงตรัสแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทางดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
สวัสดีครับ รายการคลิกธรรมนะครับ ใน playlist ของกฎแห่งกรรมนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องใหญ่เรื่องที่เจ็ดนะครับ เราไปแล้วทั้งหมดหกตอนนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของมรดกชิ้นสุดท้ายนะครับ คุณทอเลียงพิบูลก็ได้เล่าว่า เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสงบลงไม่นานนัก บิดาของข้าพเจ้าก็ได้ถึงแก่กรรมลง เป็นเหตุให้ฐานะของครอบครัวขาดรายได้ลงอย่างกระทันหัน และนับเป็นก้าวแรกที่คุณแม่และข้าพเจ้าจะต้องรับผิดชอบ และก็ดิ้นรนต่อสู้เพื่อการดำรงอยู่ของครอบครัวบ้างนะครับ คุณแม่ได้ทำการค้าขายเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นค่าครองชีพ และส่งเสียให้น้องๆได้เล่าเรียน ด้วยเหตุนี้เอง ที่ข้าพเจ้าจะต้องหยุดชะงักการเล่าเรียน แสวงหางานทำเพื่อเอารายได้มาช่วยคุณแม่ และเป็นค่าใช้จ่าย ส่งเสียให้น้องๆได้เรียนนะครับ ชีวิตของข้าพเจ้าได้เริ่มต้น ข้าพเจ้าหมายถึงการเริ่มต้นเข้าต่อสู้กับลีลาชีวิต ในอันที่จะบุกเบิกต่อไปเพื่ออนาคตอันรุ่งเรืองแจ่มใส ซึ่งทุกคนก็หวังก็ปรารถนา เมื่อข้าพเจ้าอายุยังไม่ครบ ยี่สิบ ปีนะครับ แม้จะยังไม่พ้นวัยศึกษาขั้นมหาวิทยาลัย แต่ก็มีความจำเป็นในเรื่องของฐานะทางครอบครัวนะครับ เพราะขาดบิดาบังเกิดเกล้า บังคับให้ชีวิตของข้าพเจ้าต้องกระเสือกกระสนหารายได้มาช่วยครอบครัว โปรดทราบว่าครอบครัวข้าพเจ้ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ชีวิต คือมารดาของข้าพเจ้าหนึ่งกับน้องชายซึ่งกำลังอยู่ในวัยเล่าเรียนอีกสองคน แล้วก็ตัวข้าพเจ้า เราทั้งสี่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ซึ่งปลูกอยู่ในที่ดินของเราเอง อันเป็นสมบัติของคุณพ่อสร้างสมไว้ให้ ต่อมาข้าพเจ้าได้งานทำที่สำนักงานแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าประจำทำงานที่สำนักงานแห่งนี้ ข้าพเจ้าได้สร้างสัจจะไว้ในใจว่าจะมีความอดทน ไม่ว่างานจะยากหรือง่าย จะปฏิบัติงานให้ดีที่สุดเต็มความสามารถ และจะขยันหมั่นเพียรในการงาน และตั้งใจอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยสัจจะสามประการนี้ ก็คือปฏิบัติงานให้ดีที่สุดเต็มความสามารถ ขยันหมั่นเพียร และก็ซื่อสัตย์นะครับ ข้าพเจ้าแน่ใจว่าจะเป็นหลักช่วยให้ได้รับความเจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต เมื่อเข้าทำงานแล้วข้าพเจ้าได้พยายามปฏิบัติตนตามอุดมคติที่ได้วางไว้ โดยเคร่งครัด งานทุกสิ่งสามารถทำได้โดยไม่ผิดระเบียบข้อบังคับ ไม่ว่าจะเป็นต่อหัวหน้าต่อหน้าหรือลับหลังเจ้านายเนี่ย ข้าพเจ้าทุ่มเททำงานทั้งกายและกำลังใจ ด้วยความอุตสาหะมานะ ไม่ผิดแผกจากกันเลย มีเพื่อนร่วมงานอีกหลายคนที่สังเกตได้ว่า เมื่อต่อหน้านายจ้างเขาก็ทำงานด้วยความขันแข็ง แต่พอนายจ้างไปแล้วเขาก็วางมือคุยกัน บางทีรวมหัวกันนินทาตำหนิติเตียนคนอื่นหรือเพื่อนร่วมงานด้วยกัน ที่สุดในบางครั้งก็เลยเอาเจ้านายมาจ้างนินทา เอานายจ้างนั่นแหละมานินทานะครับ ถกกันสิ้นไส้สิ้นพุงไปเลย ข้าพเจ้าทำงานอยู่ที่นี่ไม่นานนักก็รู้สึกว่าเริ่มอยู่ในความสนใจของนายจ้าง และบางครั้งสังเกตได้ว่าสายตาที่มองข้าพเจ้านั้นแฝงไปด้วยความเมตตา และได้เคยได้ยินโดยบังเอิญขณะที่ท่านสนทนาอยู่กับเพื่อนฝูง เป็นการชมเชยข้าพเจ้าว่า เด็กคนนี้มันเอาถ่าน ข้าพเจ้าสารภาพว่าเพียงถ้อยคำแค่นี้มันก็มีความหมายสำหรับข้าพเจ้ายิ่งนัก ทำให้เกิดความภูมิใจและดีใจยิ่งกว่าที่จะได้บำเหน็จรางวัลอะไรเสียอีก เพราะอย่างน้อยก็หมายความว่าสัจจะสามประการที่ข้าพเจ้าได้ตั้งไว้นั้นได้ส่งผลสะท้อนอย่างทันตาเห็น โดยปกติแล้วคนงานทุกคนเรียกนายจ้างผู้นี้ว่านาย ฉะนั้นต่อไปนี้ข้าพเจ้าขอใช้สรรพนามเรียกท่านว่านายในทุกแห่ง ต่อมาอีกประมาณหนึ่งปีข้าพเจ้ามีความจำเป็นจะต้องขอลาออกจากงานแห่งนี้ด้วยความเสียดายและอาวรณ์อย่างยิ่ง แต่เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะจะต้องรับข้าราชเข้ารับข้าราชการทหารรับใช้ชาติ นับว่ามีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นนะครับไปเกณฑ์ทหารนะครับ วันหนึ่งข้าพเจ้าลาไปไปลาออกนะครับจำได้ว่าสีหน้าท่านเผือดลงเล็กน้อย แสดงความเสียใจที่ข้าพเจ้าจะต้องไปจากออกไปนะเพื่อรับใช้ชาติตามหน้าที่ของลูกผู้ชาย ที่สุดนายจ้างได้สั่งจ่ายเงินเดือนในเดือนนั้นซึ่งยังไม่เต็มจำนวน และยังสั่งจ่ายพิเศษให้อีกสามเดือน ข้าพเจ้าถือว่าเป็นบำเหน็จที่นายให้แก่ข้าพเจ้าด้วยความกรุณาปราณีโดยแท้ ข้าพเจ้ากล่าวขอบพระคุณด้วยความรู้สึกอันเปี่ยมล้นด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อเมตตาจิตของท่าน อย่างไรก็ตามชีวิตวิถีชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวขณะนี้ต้องนับว่าอยู่ในลักษณะลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ราบรื่น รายได้ของข้าพเจ้าที่เคยช่วยเหลือมารดาต้องขาดหายไปทั้งหมด ก็นับว่ามากสำหรับฐานะอย่างเราทำให้การใช้จ่ายทางบ้านฝืดเคือง ตลอดจนน้องอีกสองคนที่กำลังเรียนจะต้องพลอยได้รับความลำบากไปด้วย ด้วยเหตุนี้เองคุณแม่จึงต้องทำงานหนักมากขึ้น ข้าพเจ้าต้องลำบากตรากตรำไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เพื่อหารายได้มาจุนเจือให้พอค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อให้น้องๆสองคนนี้ได้ดำเนินการศึกษาไปอย่างตลอดรอดฝั่งนะครับ แต่เคราะห์กรรมไม่เคยปราณีผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นคนชั่วร้ายหรือคนบริสุทธิ์ เพราะตราบใดเท่าที่โลกนี้ยังเป็นโลกที่หนาทึบไปด้วยความทุกข์ มีความเที่ยงแท้แน่นอน ตราบนั้น แต่ละวิถีของปุถุชนก็ย่อมประสบความผันแปรของชีวิตอยู่เสมอ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะต่อมาปรากฏว่า ข้าพเจ้ารับราชการราชการทหารได้ไม่ทันครบปีเนี่ยมารดาของข้าพเจ้าก็ล้มเจ็บ เนื่องจากต้องตรากตรำทำงานหนักขึ้นนะครับ แบบไม่มีเวลาพักผ่อน ประกอบด้วยขังขานอันร่วงโรยด้วยความเฉลอชรา อาการป่วยของคุณแม่ค่อนข้างหนัก ข้าพเจ้าเป็นห่วงท่าน เพราะเสมือนเป็นพระของสามสามคนเออของเราสามคนพี่น้อง มีท่านเป็นสุดที่รักเคารพเพียงผู้เดียว ข้าพเจ้าขออนุญาตลาต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อมาพยาบาลมารดา ก็ได้รับความความอนุญาตนะครับ แล้วก็ลาได้ก็รีบตรงกลับมาบ้านทันที เราต้องจ่ายค่ายาค่าหมอเป็นจำนวนมาก และข้าพเจ้าอยู่พยาบาลท่านได้ไม่นานนัก เนื่องจากกำหนดที่ได้รับอนุญาตมีเวลาจำกัด ประกอบกับมีราชการต้องปฏิบัติเป็นประจำ ขณะอยู่ในกรมทหารข้าพเจ้ามีความกังวลใจในอาการป่วยของมารดา และเรื่องทุนทรัพย์ที่ต้องจ่ายในการรักษาพยาบาล จนไม่เป็นอันกินอันนอน ฐานะความเป็นอยู่ของเราไม่มั่งมี ขณะนี้เงินทองที่ได้อุตส่าห์รวบรวมเก็บหอมรอมริบก็ค่อยๆหมดไป จนกระทั่งมีค่าในของมีค่าในบ้านก็แทบจะไม่มีอะไรเหลืออยู่ ที่เห็นอยู่เป็นชิ้นสุดท้ายก็คือที่ดินแปลงเล็ก พร้อมด้วยตัวบ้านที่เราอาศัยอยู่เท่านั้น แต่เมื่อถึงคราวจำเป็นไม่มีทางอื่น เราก็จำเป็นต้องทำนั่นคือเอาบ้านของเราจำนองเพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายแม่ผู้บังเกิดเกล้าของเรา หลังจากได้ปรึกษาหารือกันระหว่างพี่น้องเห็นดีตกลงแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้ไปติดต่อกับนายซื้อขายจำนองที่นั่นและที่ดิน เมื่อปรากฏว่ามีผู้สนใจจึงเอาโฉนดที่ดิน พร้อมทั้งแจ้งความจำนงในจำนวนเงินที่ต้องการให้ทราบ เมื่อผู้ซื้อได้ตรวจดูโฉนดเห็นบ้าน ก็มีความพอใจนะครับ แต่ก็มีข้อขัดข้องที่จะไม่รับจำนอง เพราะเขาไม่ปรารถนาจะให้เกิดความฟ้องร้องเพื่อขอโอนกรรมสิทธิ์ เมื่อถึงคราวขาดอายุจำนองขึ้นมานะครับ เขาจะรับวิธีขายฝากเท่านั้น คือไม่รับจำนองแต่ต้องการให้ขายฝากนะครับ นอกจากนั้นผู้ซื้อก็ชี้แจงวิธีการต่างๆ เกี่ยวกับการฝากการขายฝากที่ดินบ้านช่องมีค่าปักถุงค่าดอกเบี้ยค่าโอนค่านายหน้าเป็นต้น เมื่อคำนวณดูแล้วเป็นค่าใช้จ่ายที่สูง ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะตกลงใจอย่างไรได้ จึงขอผ่อนเจ้าของเงินหรือผู้ซื้อไปก่อนนะครับ ข้าพเจ้าจะติดต่อผู้ซื้อรายอื่นไปนะครับ ซึ่งก็ได้ทำไปหลายแห่ง แต่ละแห่งปรากฏว่าจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายไปนั้นไม่ผิดกันนะครับ แต่เมื่อต้องเห็นมารดารับทุกขเวทนาอันเกิดจากการเจ็บป่วย ก็เป็นการทรมานและบีบคั้นจิตใจข้าพเจ้า จึงคิดตกลงมา แต่มาจุกคิดถึงความสำคัญประการหนึ่งในหน้าโฉนดนั้นเจ้าของกรรมสิทธิ์ยังเป็นชื่อของมารดาทำให้ข้าพเจ้าต้องอยู่ชะงักท้อใจทันที เพราะการทำสัญญาซื้อขายหรือโอนกรรมสิทธิ์จะต้องให้ท่านลงนามในใบมอบฉันทะ ให้ข้าพเจ้าจัดการแทน เพราะท่านกำลังป่วยหนักนั่นแหละทำให้ต้องลำบากใจ เพราะหากท่านทราบว่าเราจะต้องเอาบ้านและที่ดินอันอยู่ อันมีอยู่ที่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายไปขายนะครับ ความป่วยไข้ก็คงกำเริบมากมากกว่าเดิมเหลือกำลังที่จะเยียวยาได้ ข้าพเจ้าพอคาดคะเนได้ว่าท่านจะไม่ยอมขาย และไม่ยอมรักษาด้วยเงินที่ขายบ้านช่องแน่ และก็มีอยู่ทางเดียวคือ ผู้ซื้อจะต้องยอมรับซื้อ โดยไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ก่อน แต่จะมีใครที่ใจกว้างพอจะทำอย่างนี้ได้ครับขอจบในตอนนี้ก่อนนะครับ ก็มาดูในตอนต่อไปนะครับว่าเขาจะสามารถขายบ้านด้วยวิธีที่เขาต้องการได้หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ